มาสมค่ามิพออยู่ลาลามาสมกุกค่ะเนาะต่อเร็วก็เปิ้นตึกกันเปิ้ลเยือนค่ะเนาะข้าวไข่สั่งลาลากุกก้อนดีกว่ากวามามาสมตาสมตาเนาะออกตาออกตาซะนั่นแหละอืมวายสมเวงกอลี่เสื่อนมีซึกมันเปิดศึกมันเท,ท็ดซะนั่นะนะอย่าไป นอพงเอยไปส่แบางสืวันกับไก่รองซึก,กนิมกองิมจักหิมหังกูมิวขขนะกูกูอ่กกนขางขิมิักกองว่มือจิมยมกวนกูมิในนพงเสนอย่าไปไหวกอขัะนเนาะเนี่นยนะเขากายากินมว่วงข่นเนาะเป็นตอนช้อนน่ะนะไยมือว่าจำคำซ้ำมองค่ะเขาปฏิญยติจอกไหม ปนชกเมกาใหก็ดีวินนี่ใช่ดีนี่ใช่ก้นขาวอังมือขึ้นอังมือหับเมมาดีมาอยู่ชอบขวันให้กังหานะมาอยู่วันให้เกี่อกมือยาเขาเจัดพงกังหาเนาะจัดพงห้กมีไวข้ขามโปแยจักขาจักรัดนะจักรัดเ์ขวานจากักรันเนื้อพงกันหาะนะยกก็ เขาเขาพ่อจดพอเจ๊กันนะขับเพีย้อะไรแคปบผงซึ้มันเลยมีแคุผงซึกงคามือปันช่องเองสิบสี่สองเองสิบห้าปุ่นบังหาเนืแคบหางซึกมันเป็นหางคันนะอนะมีว้สองแคบหน้าตาก็าหนุพ่อแจงนิยอนคองกับมาลาเมื่อนั้นมันก็ฮึงหนาแล้วค่ะเนืเขาเจ๊ดเขาก็ขาเขายังข้างเงินสิบเซียนกันนะยังเงินสิบเซียนอ่ะป้อมนั่นได้ที่งอไปกุ้นให้เดียวไว้กล้าเห็นนี่แล้วค่ะเนะ้ ก็กะว่าเขาก็ไม่เป็นคนปันไม่ไดนั่นรล้วสิบแสนเขาก็เออเสียกันก็เสียกันมาไมกเขาเลยปันสี่แสนต่างหากนะกูก็กุ้ก้นเ่าเนาะอัันผูก็วหลักเขาเนาะน้ำพงจนแหนม้ไว้แคบปุ่งซื้อคังค่นก็เป็นตอนชอนคาางหากนะเขามาลับในลองข้าเลยทบมือว่ากูเอ้ก็เขาเลยเป็นมนังเอสุขคกูก็กุกน่งหนะเพราะว่าเขาเนื้อิ่งในี่ยมันเขาเจ็บเจ็บตาฟง เช็ดฟาพงเก็มองนักกาได้ก็เขากรดิ่งพรเจ็ดกายกัพราเจ็ดหางก็หงเขาเจ็ดน้นเขาเช็พงน่างไั้มีหลายลูกก็เขาทุกเจ็ดหมดแเรวอะแค่พังก็ต้วยหมดผิด facebook วีแชทไววปะอ่เทเลกรัมสักอะไรน่าเนั้ยน้เจ้าเว้ยเนั้นเขาเจ็ดหมดอล้วอะจะเทก็อืมอ่ะพี่อมิชาียพี่ันนันแลเลยเชียงว่าเงินสี่แสนค่าได้ ข้าก็จุ่มขึ้นมือแหยวขึ้นโหนมา,หเ,านนเหรอกวกกุ้กนขันเนาะรัดขันจานหูก็กุ้งยงาจึงหนังข้าวหนังหานะกดปั้นขึ้นใจมันละลายเหรอข้ได้มัวนแล้คขอร่อยเกี่ยวนะว <c oughs> ันไหนแกเอาไตข้าได้แล้วขอร่อยเกี่ยวนะั่นแหละนะกว่ามีนตังตึกกันในหนังข้าวเนาะปัตึกปั้นี้ห้อนะปันนนป้นจัดพงทางไรเก็รีขวางไรไปทางในก็รี อย่าไปปาค่ะอย่าไปปาชังนพกนั้งนเอวอะมีมนกับเลยองสอุปน้มันอุปน้ำเชก่อนไดามนชมันีปนมารีเซไปในเฟซบุ๊กกลีมารีเอาไว้ก็ลีก็ลีมัจแค่าเากลนะมนลีเลยสิเปอนนะคะเนาะมนรัดความน้ำนันะมามีสังเากว่ดูดละละยังนะกูเลปนกันนะออนกันรัดกันค่ะเนาะอันเรียมถมยากเกลีมีนค่ะเนาะรัดกันคะกูกกุ มาสุขะเนาะมาสุาขะคาริมมือก่อนนะมือเลยลูกขะมาสุขะไปไปก็คุกเกาะเฮลอตเทกันคุนกเกาะค่ะเนาะกว่าดังเราไปดังเราก็สตี่ะตัอนร็วในวันมื้งก็สุกสักอนอะมันก็เท็ดจ้ํหน,หนาส้มตังก็รีความรีไปฮะเพราะปีนได,ได้ไม่ลองอยากได้ไ่ตับหลืความหลืไปแล้วนะัน่นแหละมันเขาก็อืมกมากม,า,ม,มาว่ากามมีแรงจีนละก้ามเมื่อมีอินเมา่วันนี้นนะั่นแหละ มันสุกซักมันเหมือนนัวนันก่าก่อในกว่าเรลลียงๆงามๆนะค่ะเนะในก็ยังหันเนาะก๋ายขาม่อน